มาเพื่อนๆตำมะละกอกินกันวันนี้ มาเพื่อนๆใส่พริกห้าเม็ดพอนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดมะละกอนิดเดียวเนาะ ต่อไปปรุงเครื่องนะคะมะนาวซีกเดียว เอามีดก็ไม่คมเนาะ อ่ะกลัวจะเปรี้ยวนะคะใส่ซีกเดียวพอ มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศใส่สัก สองลูก ต่อไปปลาร้านะ มันเป็นปลาร้าถุงนะเพื่อนๆมันถึงจะอร่อยเนาะปลาร้าโหนงปลาร้าตอน นี่นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ ใส่ไปสักสองช้อนนะคะ วันนี้จะตำ ใส่ เท้าไก่นะคะเท้าไก่อ่ะจิ้มก็ใส่ช้อนหนึ่งก่อนเนาะ ไม่กล้าใส่เยอะนะคะกลัวจะ น้ำตาลนะคะช้อนเดียว ไปน้ำปลานะคะ ประมาณหนึ่งช้อน ครบสูตรครบเครื่องหรือยัง ขอชิมหน่อยเนาะ อืม ต่อไปใส่มะละกอนะคะ มะละกอตำไม่เยอะเนาะเดี๋ยวมันจะไม่นัว แค่นี้พอนะคะ มะละกอมันหามนะเพื่อนๆ นะคะ ตอนนี้เราได้อันนี้เนาะ เท้าไก่คลีนไก่นะคะอ่าใส่ไปด้วยนะคะแซ่บๆนะคะ อ่า ไปกินกันเลยไหนขอชิมหน่อยนะคะ อืม ค่ะเพื่อนๆผักเราก็จะมีนะคะผักกาดหอมนะคะนี่ผักกวางตุ้งแล้วก็หน่อไม้นะคะมีแคบหมูอยู่หน่อยนึงนะคะ ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้พามากินส้มตำนะคะตำเองนะคะ ก็เห็นตีนไก่อยู่ในร้านค้านะคะ ก็เลยซื้อมาถุงหนึ่งนะคะ นี่ก็มาตำใส่ส้มตำเนาะผักก็จะมีหน่อไม้นะคะหน่อไม้จิ๋มต้มเองเนาะอันนี้ก็ของตลาดนะร้านค้าแล้วมี ขนมจีนอยู่นิดนึงนะคะ แคบหมูก็มีนะคะ ค่ะเพื่อนๆก่อนจะไปกินนะคะ จิมก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของจิมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะ แล้วก็ ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ อ่ากับข้าวจิมก็ กินง่าย ๆนะคะ กินอิ่มแล้วก็เรากินได้นะคะ แล้วก็เรากินอร่อยนะคะ กินเพื่ออยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ เรามากินกันเลยนะคะ นี่ครับแคบหมูเหลือตั้งแต่ มื้อก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้มันมันยังกรอบอยู่เนาะเดี๋ยวชิมก่อน อืมยังกรอบอยู่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ตำเองค่ะอร่อยมากเลยก็ ต้องกินนะคะ <laughs> ใส่พริกห้าเม็ดแต่ว่าเผ็ดมาก พริกเผ็ด อืม ตีนไก่นะ อืม เทศ ตีนไก่ กวางตุ้งมาทั้งรากเลยเนาะ อืม ไว้ตรงมุมก่อนนะคะ ขนมจีนแช่ตู้เย็นนะคะ <laughs> ก็จะเป็นแข็งๆ มีปลาร้าด้วยนะคะเนี่ย ตอนปลาร้านะคะเนี่ย ตีนไก่ มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวบ อีกตอนไปละ ขอแคบหน่อย <laughs> ปลาร้ามัน ปลาร้ามันอร่อยนะคะ มัน มันเปื่อยเห็นไหม ปลาร้าอร่อยจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย เวลาฉีกมันจะ หลุดออกอย่างนี้เลยนะคะ กินกับข้าวอร่อยมากเนี่ย อืม มันๆนะคะ ชื่นชอบมากเลย อ่ะ อ่ะ อืม ปลาร้าอร่อยมันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะฉีกกินเนื้อได้ แต่ต้องระวังก้าง อืม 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 ฝั่งนี้ เห็นไหมเห็นเนื้อเห็นไหม อืม มันมัน อืม มีก้างด้วยอ่ะ อืม อืม อร่อยปลาร้า <laughs> ปลาร้ามันอร่อย มีตอนเดียว ก็ให้มาถุงละตัว <laughs> อืม อืม มันตัวเล็ก ค่ะ เคี้ยวให้แหลก ร่วง ร่วงปาก ไม้นี่ต้ม กินได้หลายวันอยู่ ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ต้มเอง กินได้หลายวันละ หน่อไม้มันจะบิน มันจะขึ้นสูงไม่อยากให้มันขึ้นก็เลยตัดเอามา เผาไฟ เผาไฟแล้วก็ต้ม น่ะ ถ้าไปซื้อตลาดก็แพงนะคะ แบบเนี้ย รู้ทำกินเองแล้วปีหน้าจะทำอีก อืม อร่อยมาก เปื่อย ตำแค่นี้ดีมันมันไม่เหลือ มันกินหมดพอดีเนาะ กลางปลาร้า ตำแล้วก็ยุบหนึ่ง ตีนไก่ประมาณห้าตีนเนาะ กินจำไม่หมด อืมปลาร้า เอาไหม ค่ะเพื่อนๆก็ หมดพอดีนะคะทำทำแค่พอกินแล้วก็หมดพอดีเนาะนะคะเนี่ย เผ็ดกำลัง ไม่เผ็ดมากเนาะพริกห้าเม็ดแต่มันก็เสบ เสบปากอยู่เหมือนกัน ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ